เจ็บป,ปวดนะกูเต้ยเขืสส่อนเจ้าต้องถ <c oughs> ูกพลังเดียสีว้าเปดิดปากตายโมเป็นฮนะ, <c oughs> ะรวมเดีอวนี่พลังของเดียสิลงมาสู่ร่างกายของข้า พเฮ็ดหนังกันเดียวเดียวนี่เหรอเฮ็ดหนังกันเดียวนี่แล้วว่าบอกไปหาใช้เบสใช้กางมันมไปมันมาข้าน้อยขอคารวะท่านผู้เฒ่าสึน่นาฮ่นฮ่าฮ่่บฮา่อฮ่่า่มาฮ่าฮอาาาฮ่ง่า่่่าฮ่ <c oughs> เฮ <c oughs> ่่าฮฮ่่า่่่่่่าา่ อยาเกเรียนร้องร้องมึงอ,อยู่นี่ล่ะวะเอ๊ะมึงจะจัดจังนี่ถ้ออย่างนั้นท่านผู้อาวุโสต้องเป็นจอ,อ <c oughs> ยุดเวิหาลาได้ไหมได้ฮเือรุกขึ้นมาคารวะขอคารวะพี่เจ้าต่อไปเราจะไม่เป็นเพื่อนกันแล้วเราจะต่อสู้กัน <c oughs> nhiều càn ui lấy mẹ nang hết anh ơi oh không hết là khó tròn yết khó công lực tò sưu càn không cua được ngay mẹ nang này là bớt bận khó cua อยากจะลองสักคั้งไแม,ม,ม,ม่นางจริงหรอว่าตอนนี้หวัวจินก้ามูเจ้าอยู่นู่นจริงใช่ไหมแม,ม่นางใช่แล้วโอ้ถ้างั้นก็ขอบคุณที่มาบอกว่าหวัวจินก้าเราต้องรีบไปแล้วท่านก้าผู้อาวุโสก้เจ้าก่าอนที่ท่านจะไปข้าขอท่งทระล โอ,อโมันมีพลังโอ้ผู้ไม่อยู่แล้วแปลงวัวกินกล้าก่อน <c oughs> อ้พวกบ้าเป็นกันหมดครอบครัวแล้วไม่ไหวไปหาท่านเปาดีกว่าป <c oughs> วดแขง้งปวดขาปวดน้ำเนื้อน้ำตัว อย่าเลื่อมกิี d l ที่คือพ่อยายบินเด้อกินแล้วสีสบายชดขื่น